ครับ กลับจากสปัน จองห้องพักคนไว้แต่เว้นแล้วแต่ว่าไปเที่ยวตลาดสปัน กลับมากับประมาณ2 ทุ่ม ไปทุ่มครึ่ง กลับมาที่ห้องพักนะครับ อยู่ติดกับ บ่อเกลือนะครับ บ่อเกลือโบราณ อายุ800 ปี ที่อำเภอบ่อเกลือนะครับ จองห้องพักไว้3 ห้อง ครับเพิ่งกลับมาจากสปัน กลับมาถึงห้องก็ ไอ้ บ้านภูเกลือ5ห้องพักข้างบ่อเกลือ ติดกับบ่อเกลือนะครับติดกับบ่อเกลือ บ่อเกลือโบราณ800 บาทนะครับ800 บาท เตียงนอนได้2 คน นะอำเภอบ่อเกลือ ห้องน้ำ มีราคา800นะครับ ติดกับบ่อเกลือเลยนะครับ ได้ติดกับบ่อเกลือ หาหมองได้กับบ่มีนะครับ เต็มหมดบ่รู้ว่าคนที่มาท่องเที่ยวคักปานนี้ มื้อนี้กับวันที่12บ่วะ วันที่12เดือนตุลาคมนะครับเป็นวันเสาร์ บ่ฮู้ว่าวันหยุดคนสิมาคักปานนี้นะครับหาห้องพักครึ่งมื้อก็บ่ได้ เหลืออยู่ มากับลูกกับหลาน3 คน7 คน ห้องพัก3 หลัง หลังละ800ไอ้หลัง3 คนนั่น1,200
น้องโปอยู่
โป้
บ่โปหรอก
อาบน้ำไปโอ้
น้องอาบ
เปิดการ์ตูนเบิ่งอย่างดี
เบิ่งว่าสิขยับเตียงตาเบิ่งนี่ ว่าสิขยับเตียงใส่กัน
โอ้เตียงสามเตียงตัวนี้
ตาเบิ่งนี่ มาอ่าน
เออเขาบ่ให้ขยับลูกเขาบ่ให้ขยับนอนไผนอนมัน
เยอะน้องบอก
อ๋อเหมือนบ่มีตัวตนเลย
แก้ผ้าแล้วตินะ
ไอ้เอาหาขนู
ตุ่มผาขนู
เออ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 เอา เออ
มันจะอาบน้ำดิ
เอาซุ้มเมื่อคืนเนี่ยมาใส่อะ
สบู่ก็เป็นก้อนๆนั่นเด้ เอาบ่ได้ปวดแล้วนะ
ใส่ในรถก็ตกใจรถคันดำเขาวังหนึ่งไปกดถึกปุ่มแล้วว่าปุ่มอิหยังบุแล้ววะ
มันถ้าปลดล็อกแล้วเราก็อยู่ในรถน่ะ ไม่ดังสั่นล่ะ
บรรยากาศ
เปิดประตู
ตอนเช้าเลย อยู่ ถึงบ้านพักนะครับไทยเบิ่งหมอก หมอกอยู่ห้อมเขา นี่ครับบ้านพักติดเขา อาบน้ำหรือยังคะ
โอ้ขึ้นออกคนนอนดินอ่ะ
ปูเพิ่งตื่นเหรอ
ฮะ
ปูเพิ่งตื่นเหรอ
ปูตื่นเพิ่งตื่นปูยังบ่เมื่อคืนนี่ปูไม่ได้อาบน้ำเลย ปูเมาหลาย